มาดูอีกข้อหนึ่ง นะ ข้อนี้เนี่ย เห็นไหมเน้นแหล่งที่อยู่ เขาบอกการเปลี่ยนแปลงแทนที่ ในพื้นที่ว่างเปล่า ในบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นักเรียนรู้จักเขาใหญ่ไหม รู้จักเขาใหญ่เนาะรู้จักภูเขาเนาะนักเรียนมีภูเขาเนาะ เห็นไหม มีเขาแล้ว <laughs> ไม่ต้องมีเราก็ได้อุ้ย คุณควรเล่นมุกอะไรนะอ่ะ เราทุกคนเคยไปเขาใหญ่เรารู้ว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าและพันไม้ต่างๆเนาะเป็นเหมือนปอด ของประเทศไทยจริงไหม อุดมสมบูรณ์ไหมอุดมสมบูรณ์นะแต่เขาถามว่าจะทำให้เกิดชีวนิเวศอะ แบบใดข้อนี้จริงๆอะ เขาอยากถามอะไรเรา คือคำว่าเปลี่ยนแปลงแทนที่อะ ก็คือเหมือนเอามา เติมให้เราว่า สรุปเขาจะออกเปลี่ยนแปลงแทนที่หรือเขาจะออกเรื่องไบโอมเหมือนเอามาลวงเราอะ เหมือนเอามาลวงเราจริงว่าจริงๆข้อนี้คืออยากถามว่าเขาใหญ่อะเป็น ชีวนิเวศแบบใดเป็นไบโอมแบบใดจบ แล้วตอบแบบใด 1. ทุนรา ทุนราทุนใจ 2. ป่าฝนเขตร้อน 3. ทุ่งหญ้าเขตร้อน 4. ทะเลทรายหรือ 5. ป่าผลัดใบ วันนี้ค่ะครูกวางมีตารางทรงพลัง <laughs> ขี้โม้อีกแล้วอ่ะไข่ของอีกแล้วอ่ะนักเรียนตารางนี้บอกเลยว่าถ้านักเรียนจะไปสอบเรื่องไบโอมไม่ว่าสนามไหนสนามใดก็ตาม confirm เลยว่าทำข้อสอบแน่นอนเอาตารางนี้ไป ขออนุญาตตารางนี้ให้นักเรียนเนี่ยเวลาเราพูดถึงการแบ่ง ระบบนิเวศนะพูดง่ายๆการแบ่งไบโอมเราจะมีปัจจัย2หลัก2อย่างหลักๆให้เราคิดใช่ไหมคะคือ1อุณหภูมิ2ปริมาณน้ำฝนอ่ะ งั้นครูกวางก็ ทำแบบนี้เลย ปังปังที่ข้างบนอย่างนี้คืออุณหภูมิเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือ ฝน